สวัสดีสาวกปีศาจแดงทุกท่านครับสวัสดีวันที่ สิบห้า มกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สรุปข่าวรอบวันของแมนยูวันนี้ครับมาเริ่มกันด้วยที่ข่าวของฮานิบาลเมสบีครับตอนนี้เขาก็ได้ย้ายไปอยู่กับทางเซบีย่าด้วยสัญญายืมตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเซบีย่าครับยืมตัวฮานิบาลเมสบีไปใช้งานจนจบฤดูกาลนี้ครับและก็อาจจะมีแผนดึงตัวไปร่วมทีมถาวรครับในช่วงซัมเมอร์เพราะสัญญายืมตัวของฮานิบาลครับมีการพ่วงออปชั่นซื้อขาดครับที่ ยี่สิบ ล้านยูโรและฮานิบาลเมสบีครับกำลังเตรียมตัวเพื่อเข้าตรวจร่างกายกับทางเซบีย่าในวันนี้ก่อนหน้านี้ครับก็มีข่าวมาว่าเอเวอร์ตันครับก็สนใจในตัวของฮานิบาลเมสบีเช่นกันครับแต่สุดท้ายก็เป็นทางเซบีย่าที่ได้ตัวฮานิบาลไปเท่านั้นยังไม่พอครับเซบีย่าก็ได้เซ็นสัญญากับทางมาติโอเมฮิอาอีกหนึ่งเด็กปั้นของแมนยูเป็นที่เรียบร้อยแล้วเช่นกันครับโดยมาติโอครับมีสัญญากับแมนยูถึงแค่ซัมเมอร์นี้เท่านั้นครับซึ่งตามกฎบอสแมนแล้วเนี่ยเขาสามารถเจรจากับทีมอื่นได้ตั้งแต่ช่วงปีใหม่นี้ครับ และก็เป็นทางเซบีย่าครับที่ยื่นข้อเสนอดึงตัวกองหน้าวัย ยี่สิบ ปีรายนี้ไปร่วมทีมโดยมอบสัญญาระยะยาวครับจนถึงปี สองพันยี่สิบแปดและดาวรุ่งอีกหนึ่งคนครับที่แมนยูได้ปล่อยยืมตัวไปแล้วในช่วงต้นฤดูกาลให้กับทางกรานาดาครับทีมในลีกลาลิกาสเปนนั่นก็คืออาวาโลเฟอร์นันเดสครับซึ่งตอนนี้ครับทางแมนยูก็ได้ยกเลิกสัญญายืมตัวจากทางกรานาดาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับแล้วก็จะส่งให้ทางเบนฟิก้าทีมในลีกโปรตุเกสครับยืมตัวไปใช้งานจนจบฤดูกาลแทนซึ่งตอนนี้ก็มีข่าวว่าเขากำลังเข้ารับการตรวจร่างกายจากทางเบนฟิก้าแล้วและจะมีการยืนยันจากทางสโมสรอีกไม่กี่วันต่อจากนี้ครับและเหมือนเดิมครับแมนยูก็ยังมีข่าววนเวียนอยู่กับกองหน้าครับตอนนี้ก็มีข่าวว่าแมนยูครับเตรียมดึงเบนเซม่ามาร่วมทีมครับในช่วงเดือนมกราคมนี้แมนยูครับตกเป็นข่าวกับกองหน้าหลายคนครับเนื่องจากผลงานการทำประตูของทีมเข้าขั้นวิกฤตยิงไปเพียง ยี่สิบสี่ ประตูในลีกครับทั้งๆที่แข่งไปแล้ว ยี่สิบเอ็ด นัดล่าสุดก็เป็นทางคาริมเบนเซม่าครับอดีตกองหน้าดาวดังจากเรอัลมาดริดที่ตกเป็นข่าวกับแมนยูเช่นกันครับคาริมเบนเซม่าครับตอนนี้ค้าแข่งอยู่กับอัลอิทิฮัดในลีกซาอุดิอาระเบียครับซึ่งมีข่าวว่าเขาเนี่ยไม่มีความสุขในการเล่นในเมืองเศรษฐีน้ำมันสักเท่าไหร่ครับและเขาก็ต้องการหวนคืนเวทียุโรปอีกครั้งซึ่งแมนยูก็เป็นหนึ่งในสโมสรที่อยากจะดึงตัวศูนย์หน้าวัย สามสิบหก ปีรายนี้เข้ามาร่วมทีมด้วยสัญญายืมตัวในเดือนมกราคมนี้ครับแต่ก็ดูเหมือนว่าจะไม่ง่ายครับเพราะมีอดีตต้นสังกัดเก่าของเบนเซม่าครับทั้งเรอัลมาดริดและโอลิมปิกลียงก็อยากจะดึงตัวเขาไปร่วมทีมเช่นกัน มาอีกหนึ่งข่าวครับสำหรับดีลในอนาคต มีข่าวว่าแมนยูครับได้เริ่มพูดคุยกับทางเบนฟิก้าครับเพื่อขอซื้อตัวเจ้าเนเวสครับมิดฟิลด์ตัวรับวัย สิบเก้า ปีเนเวสกับความสามารถที่เกินวัยครับทำให้เขาขึ้นมาเป็นกำลังหลักให้กับเบนฟิก้า ตั้งแต่อายุยังน้อยครับและก็ลงสนามให้กับเบนฟิก้าไปแล้ว ยี่สิบเก้า นัดในฤดูกาลนี้ และก็ยังถูกเรียกติดทีมชาติชุดใหญ่ไปแล้ว สาม ครั้งครับ นอกจากความสามารถในเกมรับแล้วครับเขาก็ยังเล่นได้ดีในการสร้างเกมรุกจากแนวลึกอีกด้วยครับ เนเวสนะครับมีสัญญากับทางเบนฟิก้าจนถึงปี สองพันยี่สิบแปด นู่นนะครับ และก็มีค่าฉีกสัญญาที่ราว หนึ่งร้อยสาม ล้านปอนด์ ซึ่งก็มีข่าวว่าเซอร์จิมเรตคลิฟฟ์หุ้นส่วนใหม่ของแมนยูครับพร้อมทุ่มเงินจำนวนดังกล่าวเพื่อดึงตัวเขาเข้ามาทดแทนคาเซมิโร่ครับ และเมื่อคืนนี้ครับเกมการแข่งขันระหว่างแมนยูกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับแมนยูก็ทำได้เพียงยันเสมอกับสเปอร์ไปด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อ สอง ครับ โดยแมนยูครับได้ประตูขึ้นนำจากรัสมุสฮอยลุนครับก่อนที่จะมาโดนตีเสมอจากจังหวะลูกเตะมุมของริชาร์ลิซอน และก็เป็นมาคัสแรดฟอร์ดครับที่ยิงขึ้นนำให้กับแมนยูเป็น สองหนึ่ง สุดท้ายก็เป็นทางเบนทาคูครับยิงตีเสมอให้กับสเปอร์เป็น สอง ประตูต่อ สอง จบเกมไปด้วยแมนยูครับสามารถเก็บแต้มได้เพียง หนึ่ง แต้มเท่านั้น เรามาดู ห้า ประเด็นสำคัญครับที่เกิดขึ้นในเกมเมื่อคืนนี้ ประเด็นแรกครับรัสมุสฮอยลุนครับเริ่มปรับตัวให้เข้ากับเกมในพรีเมียร์ลีกได้แล้วครับฮอยลุนเนี่ยครับเล่นได้ดีเมื่อคืนนี้ครับเขายิงประตูขึ้นนำให้กับแมนยูในช่วงไม่กี่นาทีแรกๆของเกมครับและก็ยังมีอีกหนึ่งแอสซิสต์ครับจากการชิงบอลของเขากับแรดฟอร์ดก่อนที่แรดฟอร์ดจะยิงประตูที่สองให้กับแมนยูได้ครับถึงแม้ว่าครึ่งหลังครับฮอยลุนจะดูเงียบๆไปครับแต่โดยรวมแล้วเขาก็ยังทำหน้าที่ได้ดีอยู่ครับและก็ดูเหมือนว่าเกมนี้จะช่วยคลายความกดดันให้เจ้าหนูฮอยลุนได้เยอะและก็น่าจะเป็นเขาครับที่จะเป็นตัวแบกความหวังของแมนยูในช่วงครึ่งฤดูกาลหลังนี้ ประเด็นที่สองครับแมนยูครับมีปัญหาในการตั้งรับลูก set play ครับดูเหมือนจะเป็นปัญหาใหญ่ครับที่แมนยูยังแก้ไม่ได้สักทีครับในเกมนี้ครับแมนยูก็เสียประตูจากลูกเตะมุมครับโดยการขึ้นโหม่งของริชาร์ลิซอนจากการเปิดบอลของเปโดรปอโลและก็ดูจะเป็นการเสียประตูแบบง่ายๆอีกแล้วครับถึงแม้ริชาร์ลิซอนครับจะมีความสูงถึงหนึ่งเมตรแปดสิบสี่เซนครับแต่เซนเตอร์แบ็กของแมนยูทั้งสองคนครับก็สูงกว่าเขาเยอะแต่ก็ไม่สามารถป้องกันการเสียประตูได้ฤดูกาลนี้ครับแมนยูเสียประตูจากลูก set play มากจริงๆครับและเทนฮากครับก็ควรจะแก้ปัญหานี้อย่างจริงจังเสียทีครับผมประเด็นที่สามครับมาคัสแรดฟอร์ดครับที่ดูมีความมั่นใจมากขึ้นแรดฟอร์ดครับยิงไปหนึ่งประตูเมื่อคืนนี้ครับซึ่งนั่นเป็นประตูแรกในรอบเจ็ดเดือนครับที่เขายิงในโอลด์แทรฟฟอร์ดก่อนหน้านี้ครับประตูที่แรดฟอร์ดยิงได้ในโอลด์แทรฟฟอร์ดเนี่ยครับต้องย้อนไปในเกมที่เจอกับเชลซีฤดูกาลที่แล้วครับในช่วงปลายเดือนพฤษภาคมนู่นแหละครับจากเกมเมื่อคืนนี้ครับทำให้ผลงานของแรดฟอร์ดในฤดูกาลนี้เขายิงไปแล้วสี่ประตูกับอีกหกแอสซิสต์ในทุกรายการแข่งขันครับและถึงแม้ว่าเขาดูมีความมั่นใจมากขึ้นและยิงประตูได้หนึ่งประตูครับก็ทำได้เพียงลดเสียงก่นด่าจากแฟนบอลไปได้บางส่วนเท่านั้นครับเพราะในบางจังหวะเมื่อคืนนี้ครับแรดฟอร์ดก็ยังมีจังหวะที่ทำได้ไม่ดีพอครับตัดสินใจได้แย่อย่างนาทีที่หกสิบห้าครับที่แรดฟอร์ดครับหลุดเข้าไปแต่ก็แทบไม่ได้ง้างเท้ายิงครับหรือก็ไม่คิดที่จะส่งให้กรานาโชครับที่อยู่ในตำแหน่งที่ดีกว่าแต่ถ้าดูภาพรวมแล้วครับการทำประตูหนึ่งประตูของเขาเนี่ยครับอาจจะทำให้เขาเนี่ยมีความมั่นใจมากขึ้น ประเด็นที่สี่ครับลิซันโดมาร์ติเนสกลับคืนสนาม มาร์ติเนสครับกลับมาลงสนามอีกครั้งหลังจากหายหน้าหายตาไปร่วม สี่ เดือนครับจากอาการบาดเจ็บที่เท้า เมื่อคืนนี้ครับมาร์ติเนสก็กลับลงสนามอีกครั้งครับในช่วงของครึ่งหลัง โดยการลงไปแทนจอห์นนี่อีแวนครับที่วันนี้ดูเหมือนจะช้ากว่าคู่แข่งในหลายจังหวะครับ โดยเฉพาะจังหวะที่เสียประตูลูกที่สองครับอีแวนเสียเหลี่ยมให้กับคู่แข่งแบบง่ายๆเลยครับเทนฮากก็จึงตัดสินใจเปลี่ยนมาร์ติเนสลงสนามไปแทนครับและถึงแม้ว่าเขาจะล้างลาสนามไปนานหลายเดือนครับแต่นั่นก็ไม่สามารถลดทอนความมั่นใจในการเล่นของมาร์ติเนสได้เลยครับเพราะเขาลงไปเล่นเกมรับได้อย่างนิ่งครับแล้วก็ตามประกบจอห์นสันของสเปอร์ได้ดีส่วนในประเด็นสุดท้ายครับประเด็นที่ห้าครับโควต้าแชมเปี้ยนลีกของแมนยูยังอยู่อีกไกลครับแมนยูครับตกรอบยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับทำให้ฤดูกาลนี้ครับจะต้องจบที่ top four ให้ได้และทุกๆแต้มที่แมนยูทำหล่นไปครับมันยิ่งทำให้โควต้าแชมเปี้ยนลีกครับหลุดลอยออกไปไกลมากยิ่งขึ้นครับซึ่งตอนนี้ครับแมนยูอยู่อันดับที่เจ็ดของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกมี สามสิบสอง แต้มครับขณะที่อันดับสี่อย่างอาร์เซนอลมีแต้มอยู่ที่ สี่สิบ แต้มและแข่งน้อยกว่าแมนยูหนึ่งนัดครับนั่นเท่ากับว่าแมนยูตามหลังอาร์เซนอลอย่างต่ำๆแปดคะแนนครับกับการแข่งขันในพรีเมียร์ลีกอีก สิบเจ็ด นัดเรียกได้ว่าลุ้นกันเหนื่อยครับและยิ่งมีฟอร์มการเล่นแบบผีเข้าผีออกแบบนี้ฤดูกาลนี้ครับโอกาสพลาดโควต้าฟุตบอลยุโรปมีสูงจริงๆครับและนี่ก็เป็นข่าวสารรอบวันของแมนยูในวันนี้ครับก่อนจากกันไปครับรบกวนทุกท่านครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับผม